การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ สำหรับพนักงานขับรถยนต์หรือขี่รถจักรยานยนต์ ลักษณะการทำงานของผู้มีอาชีพขับขี่รถยนต์ ต้องนั่งอยู่ในรถยนต์นาน ทำให้กล้ามเนื้อแขนขาไม่มีการเคลื่อนไหว เพราะต้องอยู่ในท่าทางเดียวตลอดเวลา ในระยะเวลายาวนาน ในระยะยาวอาจเกิดปัญหาหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทได้ ผลกระทบเหล่านี้ทำให้ผู้มีอาชีพขับขี่รถยนต์ มีความเสี่ยงอย่างยิ่งต่อการเจ็บปวดและทุกข์ทรมานจากกลุ่มโรคเรื้อรัง ที่เรียกว่ากลุ่มอาการปวดกล้ามเนื้อเรื้อรัง สภาพแวดล้อมในการออกกำลังกาย พนักงานขับขี่รถยนต์สามารถออกกำลังกาย โดยทำกายบริหารหรือยืดเหยียดกล้ามเนื้อได้ตลอดเวลา แต่ที่สำคัญคือ ต้องไม่บริหารร่างกายในขณะขับขี่รถยนต์โดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้เสียสมาธิจากการขับขี่ และทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ดังนั้น หากร่างกายส่งสัญญาณเตือนให้หยุดพัก เช่น มีอาการง่วงซึม รู้สึกปวดเกร็งตามกล้ามเนื้อแขนขา ขอให้หยุดพักรถในสถานที่เหมาะสม ลงจากรถมาทำกายบริหารแบบง่ายๆ คล้ายกับท่าทางการอบอุ่นร่างกาย โดยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อคอ แขน ไหล่ หลัง ต้นขา น่อง และเท้า ตลอดจนข้อต่อต่างๆ เพื่อลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อที่ถูกใช้งานอยู่เป็นเวลานาน เวลาในการบริหารร่างกายประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ก่อนออกกำลังกาย ควรอบอุ่นร่างกายประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แล้วจึงเริ่มออกกำลังกาย การเลือกชนิดการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับสภาวะสุขภาพ ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตประจำวันและตามความชอบ โดยออกกำลังกายอย่างน้อย สามถึงห้า วันจนถึงทุกวัน วันละ สามสิบ นาที และความหนักระดับปานกลาง และควรเป็นชนิดแอโรบิกเช่น เดิน วิ่งเหยาะ ว่ายน้ำ เป็นต้น การบริหารร่างกายและการยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่เหมาะสม สำหรับพนักงานขับขี่รถยนต์ และขี่จักรยานยนต์ มีดังนี้ ท่าหันศีรษะ วิธีปฏิบัติ นั่งยืนลำตัวตรง หันหน้า บิดคอไปทางขวาอย่างช้าๆจนรู้สึกตึง ค้างไว้ สิบ วินาทีแล้วเปลี่ยนข้าง การบริหารกล้ามเนื้อนิ้วและแขนส่วนล่าง วิธีปฏิบัติ ดันปลายนิ้วเข้าหากัน พร้อมเพิ่มแรงดันขึ้นจนเต็มที่ค้างไว้ สิบ วินาที แล้วพัก สองถึงสาม วินาทีจึงเริ่มปฏิบัติเช่นนี้ใหม่ หลังจากออกกำลังกายแล้ว ควรคลายอุ่นร่างกาย ด้วยการทำกายบริหารแบบเดียวกับอบอุ่นร่างกาย นาน ห้าถึงสิบ นาที ข้อแนะนำสำหรับผู้ขับขี่รถยนต์หรือขี่จักรยานยนต์ หนึ่ง การขับรถนานๆหลายชั่วโมงติดต่อกัน ต้องใช้สายตามาก ทำให้เกิดอาการล้า และปวดกระบอกตา หากขับรถในเวลาแดดจัด ควรใช้แว่นกันแดด เพื่อลดปริมาณแสงที่อาจทำให้ม่านตาทำงานหนัก สอง ในขณะที่พักรถ ใช้ช่วงเวลาเล็กน้อยหลับตา หรือมองต้นไม้สีเขียวเพื่อพักสายตา สาม ปรับท่านั่งในการขับรถให้ถูกต้อง ควรนั่งให้เต็มก้น หลังชิดพนักพิง หลังและลำตัวตรง ก้มศีรษะลงเล็กน้อยเพื่อเก็บคาง และปรับระดับเบาะให้ใกล้ที่เหยียบเท้าหรือคันเร่ง โดยให้เข่างอโดยประมาณ พร้อมคาดเข็มขัดนิรภัย สี่ หากเกิดอาการปวดเมื่อยล้าขณะขับรถ ให้นำหมอนเล็กๆสอดไว้ที่หลังส่วนล่าง ระหว่างเบาะกับหลัง เพื่อให้หมอนเป็นตัวดันให้หลังแอ่นตัวเล็กน้อย แต่ไม่ควรนั่งพิงหมอนตลอด เพราะจะทำให้เกิดความล้าต่อหลังได้เช่นกัน ห้า เมื่อหยุดพักรถ ก่อนจะลุกควรยืดเหยียดและแอ่นหลังประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง แล้วค่อยๆลุกจากรถ ไม่ลุกเร็วทันทีทันใด เมื่อลุกได้แล้ว ให้ยืดตัวแอ่นหลังในท่ายืนอีก สิบ ครั้ง เพื่อให้หลังมีความยืดหยุ่น และป้องกันการเคลื่อนหรือปลิ้นตัวของหมอนรองกระดูกสันหลัง หก ควรหยุดพักรถบ่อยๆ เพื่อเปลี่ยนอิริยาบถ ลดอาการปวดเมื่อยหลังจากการกดทับในท่านั่ง และเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ต่อไป กองออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ กรมอนามัย